ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายการในรายการยาติมทีวีนะครับในช่องยาติมทีวีของเราซึ่งเป็นรายการตามรอย If No Out นะครับ ก็เราก็เป็นรายการที่ เรา อยู่ในช่องเดียวกันนะครับวันนี้มาตามรอยถึงจังหวัดพังงานะครับ มาเจอกันสองรายการเดี๋ยวเราอาจจะมี featuring กันนิดหน่อยนะครับเรื่องของรายการทั้งสองนะครับมาร่วมงานกันนะครับเอาละครับตอนนี้ท่านอาจารย์บุคคอรีเรืองปาดนะครับ ซึ่งเป็นพิธีกร หลายๆรายการในช่องยาติมทีวีครับกำลังย่องเข้ามานะฮะอ้าวอาจารย์ครับ
น้องไอ้กุ้ม มาดีนะครับ
<laughs> อัลฮัมดุลิลลาห์อัสสลามุอะลัยกุมเป็นไงครับวันนี้
รายการทำทีวีนะครับเป็นหนึ่งในความภูมิใจของยาตีมทีวีนะครับในการที่จะนำเสนอเรื่องราวของช่องของรายการทีวีที่เด็กๆได้ทำ
ครับ
ตามสโลแกนตามมอตโต้ของทำทีวีครับทำทีวีทีวีที่เด็กได้ทำ
เยี่ยมเลยอาจารย์
ผมไม่รู้ว่าอาจารย์คิดกันได้ยังไงแต่ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจคือมันคือการสร้างการมีส่วนร่วมให้กับเด็กๆนะครับเมื่อเด็กๆเข้ามาทำแล้วเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าทั้งผู้ปกครองทั้งคุณครูเขาจะต้องติดตาม
อ่า ครับผม ครับ
รายรายการดีๆอันนี้นะครับโดยตลอดซึ่งที่ทราบมาว่าก็คือว่าอาจารย์จะมีการตระเวนไปไปในกลุ่มของโรงเรียนมุสลิมแถบอันดามัน
ฮะ ครับ
นะครับ
ตอนนี้กำลัง เอาแถบอันดามันให้หมดก่อนเดี๋ยวเราอาจจะลามไปถึง
ครับ ครับแถบภาคเหนือ
<laughs> แถบภาคเหนือภาคใต้
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ครับผมอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเราก็คงจะมีรายการต่อเนื่องจากนี้
ครับผม
ยังไงฮะ
วันนี้เรานะฮะทั้งสองคนมาที่โรงเรียนตัตบิยะอิสลามียะ
ครับ
นะครับก็มาสัมภาษณ์นักเรียนสัมภาษณ์คุณครูแล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะรอสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการหรืออาจารย์ใหญ่
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราชื่นชมที่นี่ก็คือว่ามีการรวมตัว หรือมีการสอนให้เด็กๆรู้ถึงคุณค่าของการออม
ครับ
นะครับแล้วก็มีกองทุนให้ชาวบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ย นะครับสามารถที่จะมาขอสินเชื่อได้ด้วยนะอันนี้ดีมากเลยนะครับซึ่งตอนนี้เรื่องนี้ที่โรงเรียนที่กรุงเทพอาจจะไม่ค่อยมีมากมากมากนัก นะครับเพราะว่าที่นี่เขาอาจจะเป็นกลุ่มธุรกิจ แล้วก็เขาจะมีการสอนว่าสามวันที่ผ่านมาที่อยู่ที่กระบี่เนี่ย จะเจอแต่แต่เรื่องราวการออมทรัพย์การใช้เงินให้แค่ที่จำเป็นอะไรพวกนี้ฮะผมผมว่าดีมากเลยครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดพังงาแล้วก็เดี๋ยวเราจะตามไปที่กระบี่อีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะโรงเรียนสุดท้ายที่เราจะไป สัมภาษณ์ผู้อำนวยการสัมภาษณ์คุณครูกันก็คือโรงเรียนประทีปธรรมวิทยา
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งอาจารย์
ประทีปธรรมมูลนิธิ
ประทีปธรรมมูลนิธิ
<laughs> ครับผม
ใช่ไหมฮะประทีปธรรมมูลนิธิ
ครับขอบคุณมาก ครับ
ต้องขอโทษด้วย คือไปหลายโรงเรียนมันชักแค่เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ
โอเค ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศติดทะเลกันบ้างหลังจากติดเขากันมาเยอะนะครับ
ครับได้ ครับ
โอเคครับเดี๋ยว
เชิญเลยครับตาม
เราไปเลยครับ
อาจารย์ดุรมานไปเลยครับ
ครับ